สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่บ้านๆนะคะ วันนี้ยังก็มาพร้อมเคล็ดลับการเลือกอะโวคาโดค่ะ <laughs> ก็จะมาแบ่งปันวิธีการเลือกอะโวคาโดนะคะ ว่าดูยังไงนะคะ ว่าสุกไม่สุก หรือว่าจะพร้อมทานได้วันไหน อีกอย่างหนึ่งเวลาใช้กินไม่หมดลูกเนี่ย สามารถเก็บไว้ยังไงได้บ้างนะคะ ว่าเจ้าอะโวคาโดเนี่ย มีรสชาติที่จืดๆมันๆนะคะ รสชาติคล้ายๆนมแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กกินอะโวคาโดไปเด็กบางคนก็จะชอบนะ เพราะว่ารสชาติคล้ายๆนมนะคะอะโวคาโดเนี่ยมีไขมันดีนะคะ ช่วยเพิ่มน้ำหนักนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินอ e นะคะ ที่จะช่วย สร้างความแข็งแรงให้กับผิวเจ้าตัวน้อยนะคะ แต่ว่าปัญหาคืออะไรนะคะ ปัญหาก็คือว่าเจ้าตัวน้อยของเราเนี่ยยังตัวจิ๋วกระเพาะเล็กนิดเดียวนะคะอะโวคาโดลูกนึงกินไม่หมดนะคะ แล้วบางคนก็แม่ก็กินไม่เป็นเนาะ <laughs> พอลูกกินไม่หมด เอ๊ะ ทำไงไงดี แล้วก็กินไม่เป็นนะคะ จะเก็บยังไงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ยังจะมาบอกวิธีการเลือกอะโวคาโดก่อนนะคะ ว่าดูยังไงสุกไม่สุกพร้อมทานไม่พร้อมทานนะคะ วันนี้นะคะยังก็มีอะโวคาโดด้วยกัน4แบบนะคะ แบบที่1เป็นแบบว่าสุกพร้อมทานคือซื้อวันนี้ทานวันนี้ได้เลยนะคะ เต็มที่ก็คือพรุ่งนี้นะคะ สังเกตยังไงนะคะ ลูกนี้นะคะ มันจะสีน้ำตาลทั่วลูกเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงค่ะ ทั่วลูกเลย แล้วก็ตรงขั้วมันนะคะ นี่ขั้วมันนะคะ ขั้วมันก็จะแห้งเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วเวลาบีบนะคะ มันจะรู้สึกว่ากดแล้วมันจะนิ่มๆนิดนึง มันไม่ได้นิ่มบุ๋มนะคะ ถ้านิ่มบุ๋มคือเละคือเน่านะคะ <laughs> มันจะนิ่มๆนิดนึงเมื่อเทียบกับเวลาเราบีบลูกเขียวๆอะค่ะนะคะ แม่อยากจะใช้กินวันนี้ทันทีเลยนะคะ ซื้อแบบนี้มาเลยนะคะ สีน้ำตาลทั่วลูกนะคะ กดนิ่มนิดนึง ขั้วแห้งนะคะ ลูกที่2ค่ะ ลูกที่2คล้ายๆกับลูกแรกนะคะ แต่มันจะต่างกันยังไงนะคะ นี่ดู คล้ายๆกับลูกแรกเลยนะคะ สีผิวมันนะคะ ผิวเปลือกมันนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล เหมือนกัน แต่ว่าลูกแรกเนี่ยน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลูกแรกน้ำตาลทั้งหมดเลย แล้วก็น้ำตาลเข้มด้วย ส่วนลูกนี้นะคะ พื้นที่ของลูกมา 100% เนี่ยจะเหลือสัก 10% ละกันที่เป็นสีเขียว เห็นไหมคะ แต่ถามว่ากินได้ไหม กินได้เลยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าลักษณะแบบนี้นะคะ แม่สามารถเก็บแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ได้อีกประมาณ 4-5 วันเลยนะคะ ที่มันจะอยู่ได้โดยที่ยังไม่เน่านะคะ ถ้าซื้อมาเผื่อเก็บก็ซื้อแบบนี้มาได้นะคะ ลูกที่3ค่ะ นี่ ลูกนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยก็คือว่ามันจะมีส่วนของเนื้อสีเขียว เปลือกสีเขียวเนี่ยเยอะๆนะคะ ประมาณ 40% ของลูกนะคะ จะยังเป็นเปลือกสีเขียวอยู่ เห็นไหมคะ แล้วก็ขั้วจะยังเป็นสีเขียวนะคะ บีบแข็งค่ะ แข็งเลยนะคะ กดไม่ลงนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ แม่ซื้อมานะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ประมาณ 7 วันนะคะ ก็จะสุกพร้อมทานนะคะ แช่ไว้ตู้เย็นเลยค่ะ นี่นะ โอเค ส่วนแบบที่ 4 แบบสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือเขียวทั้งลูกเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขียวยังเขียวอยู่ทั้งลูกเลยนี่ แล้วก็แข็งมากด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้เกินอาทิตย์ค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ไม่น่าจะเกิน2อาทิตย์นะ เกิน2อาทิตย์นี้น่าจะเริ่มเน่าแล้วค่ะ แม่ก็เราคอยเช็คมันดูนะคะ หยิบมาสังเกตดูทุกวันทุกวันนะคะ เอ๊ะว่าเปลือกมันเปลี่ยนสียังไงบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับแม่ๆบางท่านนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ไปเลือกซื้อบ่อยๆ หรือว่าไม่ค่อยได้เจออะโวคาโด หรือว่าจำเป็นที่ต้องซื้อมาไว้ทีเดียวนะคะ แม่ก็ซื้อมาแบบทีละ step step แบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ไม่ต้องไปเลือกไอ้ลูกที่มันสุกมาทีเดียวนะคะ ไม่งั้นเนี่ยกินไม่ทัน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการเก็บเจ้าอะโวคาโดที่ปอกแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะเราปอกไปแล้วแล้วมันใช้ไม่หมดเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะโอเคเรามาดูกันค่ะ ลูกที่จะเลือกผ่าก็เป็นลูกนี้เลยนะคะ ที่สุกพร้อมทานนะคะ เวลาปอกอะโวคาโดนะคะ แม่ก็วางมีดลงไปนะคะ กึ่งกลางของลูกมันนะคะ เห็นไหมเอ่ย บางทียังอาจจะถือไม่ตรงกล้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็หมุนมีดตามนี้เลยค่ะ ไม่ต้องยกมีดออกนะคะ ไม่งั้นมันจะเบี้ยวเนาะ นี่หมุนมีดมาให้ครบ ลูกแบบนี้เลย มันก็จะมาบรรจบ กันพอดีนะคะ ได้แล้วนะคะ แม่ก็บิดนิดนึง บิดนิดนึงค่ะ อึ๊บ นี่เนื้อเขียวสวยเลยนะคะ นี่เนื้อแบบนี้นะคะ เขียวสวยเลยไม่มีดำนะคะ เนื้อไม่มีดำเพราะว่ามันพร้อมกินแล้วก็พอดีกินเลยค่ะ พอผ่ามาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แม่ก็สามารถแกะเปลือกมันออกโดยการนี้ค่ะ ดึงตรงขั้วมันนี้เลยนะคะ ปอกแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาช้อนขูดก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ ใช้ช้อนตักออกมาก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็ได้เนื้อมาออกมาแล้วนะคะ ฝั่งที่มีเม็ดจะแบบเละๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันควักเม็ดออกยาก <laughs> โอเคทีนี้นะคะ แม่ก็เอามาตักใส่ชามนะคะ ตรงขั้วนี้ก็หั่นทิ้งสักนิดนึงนะคะ หั่นชิ้นเล็กหน่อยได้ค่ะ ชิ้นนี้ค่ะเพื่อที่มันอาจจะช่วยได้ง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แม่ก็เอาช้อนนะคะบดเลยค่ะ หรือว่าแม่ท่านไหนสะดวกเป็นเครื่องปั่นก็ได้นะคะ แต่ความจริงแค่ช้อนบดก็ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากนะคะ ค่ะยังก็จะบดแค่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพอดีว่าลูกกินหยาบนะคะ ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ถ้าแม่คนไหนลูกกินละเอียดอยู่ก็บดให้มันละเอียดกว่านี้นะคะสำหรับวิธีเก็บนะคะ ก็แม่นะคะก็หากล่องนะคะ ใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เล็กๆก็พอสำหรับ1มือนะคะ คือแบ่งไว้เลยค่ะว่าเช่นจะให้ลูกกินมือละเท่าไหร่นะคะ ก็แบ่งใส่กล่องไว้หรือว่าแม่คนไหนที่มีบล็อกแช่ฟรีซก็ใส่ในบล็อกแช่ฟรีซก็ได้นะคะ แยกเป็นก้อนๆไว้นะคะ ก็ตักใส่กล่องที่จะเก็บลงไปนะคะ กะเอาว่าลูกกินจะให้ลูกกินเท่าไหร่นะคะ ในครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ของแยมก็จะประมาณนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เก็บใส่กล่องแค่นี้นะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟิตนะคะ สามารถอยู่ในช่องฟิตได้ครึ่งเดือนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ แม่สามารถเอาให้ลูกนะคะ กินเป็นไอติมอะโวคาโดได้นะคะ โดยที่เอาออกมาจากช่องแช่ฟิตนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันหายแข็งตัวสักประมาณสัก10นาทีนะคะ มันจะได้ตักง่ายๆนะคะ ให้ลูกกินเป็นไอติมอะโวคาโดนะคะ ก็กินง่ายนะคะ ลูกแยมนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอาออกมาใช้บดผสมกับผลไม้อื่น หรือว่าเอามาทำอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะ เอามาจากช่องฟิตนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ 15-30 นาทีนะ เพื่อให้มันหายแข็งตัวนะคะ มันอาจจะมีดำๆนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถกินได้ เพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยพอมันออกมาเจออากาศนะคะเนี่ย ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เจออากาศนานๆ มันก็จะกลายเป็นสีดำได้นะคะ นะสำหรับเด็ก6เดือนที่ยังกินหนืดๆไม่ได้นะคะ ก็เอานมแม่หรือว่านมที่น้องกินนะคะ ราดให้มัน เหลวๆขึ้นก็ได้นะคะ เอาไปบดผสมกับผลไม้นะคะ เช่นพวกแก้วมังกร แอปเปิลนะคะ ก็อร่อย กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมอะค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็จะชอบนะคะ เป็นเมนูเพิ่มน้ำหนักไปในตัว ไม่ควรที่จะเอานำอะโวคาโดนะคะ ไปโดนความร้อนนะคะ เอาไปตุ๋นพร้อมข้าวใส่พร้อมข้าวอะไรเงี้ยไม่ควรนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดพอโดนความร้อนมันจะเป็นสีดำแล้วมันก็จะขมด้วยนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงความร้อน เวลาแม่จะเอาใส่ข้าวให้ลูกกินนะคะ ก็ ตั้งข้าวให้มันเย็นก่อนนะคะ ให้ข้าวหายร้อน แล้วก็เอาอะโวคาโดที่เอาออกมาตั้งละลายแล้วนะคะ ใส่โปะหน้าข้าวไปทีหลังได้เลยค่ะ โอเค ก็แค่นี้นะคะสำหรับเคล็ดลับการเลือกอะโวคาโดแล้วก็วิธีการเก็บอะโวคาโดกับเจ้าตัวน้อยนะคะ โอเคสำหรับนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ